ไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นห้ามทำสิ่งนี้ เคยไหมคะ เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ย บางครั้งเราก็จะติดเครื่องประดับชิ้นโปรดของเราไปด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องประดับชิ้นโปรดของเราบางทีก็อาจจะเป็นสร้อย แหวน เป็นเพชร เป็นตัวเรือนทอง ทองคำขาว หรือว่าเป็นตัวเรือนเงินนะคะ แต่จะมาบอกข้อควรระวังหนึ่งข้อค่ะ โดยปกติแล้วเวลาเราไปเที่ยวนะคะ เราไม่ควรจะใส่เครื่องประดับไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นอยู่แล้วนะคะ แต่มีเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่เมื่อเราใส่ไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นหรือเราลืมถอดก่อนลงแช่นั้น จะทำให้สีของเครื่องประดับเปลี่ยนไปเลยค่ะ จะกลายเป็นสีดำไปเลยนะคะ ซึ่งเครื่องประดับนั้นก็คือเครื่องประดับเงินค่ะ บางคนอาจจะมีการใส่สร้อยคอเงิน หรือว่าใส่ต่างหูเงิน หรือแหวนเงินติดตัวตลอดเวลานะคะ ยังไงเวลาก่อนที่เราจะแช่ออนเซ็นเนี่ย เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะคะ ต้องถอดเก็บเครื่องประดับก่อนทุกครั้งค่ะ เพราะว่าเนื่องจากในน้ำแร่ออนเซ็นน้ำร้อนเนี่ยมีแร่ธาตุบางชนิดนะคะ ที่สามารถจะทำให้เครื่องประดับของเราอะเปลี่ยนสีเป็นสีดำได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเผลอลงไปแช่แล้ว แล้วก็เครื่องประดับของเพื่อนๆเปลี่ยนสีไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีวิธีแก้ค่ะ คือเพื่อนๆสามารถนำเครื่องประดับเงินที่เปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วเนี่ยไปที่ร้าน Jewelry ที่มีความเชี่ยวชาญได้นะคะ ทางร้านเขาก็จะใช้น้ำยาเคมีทำการล้างทำความสะอาด แล้วเครื่องประดับเงินของเพื่อนๆก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ หวังว่าทริคเล็กๆน้อยๆนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ครั้งต่อไปที่ไปเที่ยวน้ำแร่ออนเซ็นอย่าลืมถอดเครื่องประดับก่อนที่จะลงแช่ในออนเซ็นด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเครื่องประดับของคุณนั่นเองค่ะ